สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Morning Talk จากบริษัท Classic Gold Future ในวันศุกร์ที่ 7 พฤศจิกายนนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ราคาทองเมื่อคืนนี้ราคาทองคำปิดไปที่ 1,140.90 นะคะ ก็ใกล้เคียงกับ ปิดเมื่อวันก่อน เคลื่อนไหวในกรอบระหว่าง 1,137.80 ถึง 1,149.50 นะคะ ช่วงเช้าวันนี้ก็อยู่ที่บริเวณ 1,141 ค่าเงินดอลลาร์ที่แข็งค่าขึ้นมาแรงแล้วเร็วก็ยังเป็นปัจจัยที่กดดันราคาทองคำนะคะดัชนีค่าเงินดอลลาร์หรือว่า Dollar Index อยู่ที่ระดับ 88 แล้วนะคะ เมื่อวานนี้ตัวเลข ของสหรัฐก็ออกมาดีนะคะ อย่างเช่นจำนวนผู้ขอรับการว่างงานรายสัปดาห์ที่ลดลง 10,000 รายมาอยู่ที่ระดับ 278,000 รายนะคะ ส่วนผลการประชุม ECB ก็คงอัตราดอกเบี้ยไว้ในระดับเดิมนะคะ โดยยังไม่มีมาตรการ QE เพิ่มเติม แต่ว่าประธาน ECB นายดรากี้ก็ได้กล่าวว่าพร้อมจะดำเนินมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจเพิ่มเติมถ้าหากว่า จำเป็นนะคะ สำหรับในวันนี้นักลงทุนก็ติดตามตัวเลขการจ้างงานนอกภาคเกษตร แล้วก็อัตราการว่างงานของสหรัฐนะคะ ถ้าดูภาพทางเทคนิคของราคาทองคำนะคะ ก็จะเห็นว่ายังเป็นแนวโน้มขาลง การ rebound ก็ค่อนข้างที่จะจำกัดนะคะ ตัว indicator RSI แล้ว MACD ก็ยังดูอ่อนแรงนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ยังมองว่าถ้า <coughs> ยังไม่สามารถที่จะผ่านแนวต้านแรกขึ้นมานะคะ 1,150 ได้ เมื่อวานนี้ก็ยังจะอ่อนตัวลงต่อไปนะคะ แนวต้านก็มีที่เดิมนะคะ 1,150 1,160 นะคะ ส่วนแนวรับมีที่ 1,130 แล้วก็ 1,120 ก็ยังแนะนำให้นักลงทุนถือ short ต่อไปนะคะ ส่วนตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐที่ประกาศเมื่อคืนนอกจากจำนวนผู้ขอรับประกันการว่างงานแล้วก็มียอดผลผลิตนอกภาคเกษตร เบื้องต้นไตรมาสที่ 3 ออกมา <coughs> บวก 2.0 นะคะ ก็ดีกว่าคาดที่ 0.9 ต้นทุนค่าจ้างแรงงานเบื้องต้นก็ ออกมาที่บวก 0.3 นะคะ ต่ำกว่า 1.0 ที่คาดการณ์นะคะ ส่วนข่าวอื่นๆก็มี OECD นะคะ ปรับลดการคาดการณ์อัตราการขยายตัวของเศรษฐกิจโลกปีนี้ และปีหน้าลงสู่ระดับ 3.3% แล้วก็ 3.7% ส่วนทางธนาคารกลางของอังกฤษนะคะ ก็มีมติตรึงอัตราดอกเบี้ยไว้ที่ระดับ 0.5% ต่อไป ดาวโจนส์เมื่อคืนบวกได้ 69.94 จุดนะคะ โดยทำสถิติสูงสุดใหม่เป็นประวัติการณ์ แล้วแต่ก็มีความผันผวนในระหว่างวันนะคะ ตลาดหุ้น ปิดบวกได้โดยได้รับแรงหนุนจากคำกล่าวของนายดากี้ที่บอกว่าพร้อมจะใช้มาตรการเพิ่มเติมถ้าหากว่าจำเป็น ส่วนค่าเงินบาทก็อ่อนค่าลงมานะคะ ปิดไปที่ 32.81 เช้านี้อยู่ที่บริเวณ 32.84 ส่วนเงินดอลลาร์ก็แข็งค่าขึ้นแรงและเร็ว ขณะที่เงินยูโรร่วงลงต่ำสุดในรอบ 2 ปีนะคะ เมื่อ ECB ประกาศพร้อมใช้มาตรการเพิ่มเติมเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจนะคะ ถ้าหากว่าจำเป็น ราคาน้ำมันดิบในสเมกก็ปิดลดลงอีก 0.77 เหรียญนะคะ ปิดไปที่ 77.91 จากความกังวลในเรื่องอุปทานน้ำมันที่อยู่ในระดับสูง แล้วก็ค่าเงินดอลลาร์ที่แข็งค่าขึ้นมากดดันราคาสินค้าโภคภัณฑ์ ส่วนภาพเทคนิคของ Dollar Index นะคะ ภาพกราฟรายวันสามารถผ่านแนวต้านเดิมและทำจุดสูงสุดใหม่ได้ แนวโน้มก็เป็นขาขึ้นที่แข็งแกร่ง แนะนำ trading long เมื่ออ่อนตัว แนวรับมีที่ 87.4 แล้วก็ 86.7 นะคะ แนวต้านที่ 88.5 แล้วก็ 89.0 นะคะ ให้ trading long เมื่ออ่อนตัว ส่วน เงินบาทนะคะ เงินบาทอ่อนค่าต่อเนื่อง แต่แนวโน้มก็ยังเป็น sideway ในกรอบอยู่ ปัจจุบันราคาทดสอบแนวต้านเดิมพร้อมกับ RSI อยู่ในเขต overbought แล้วนะคะ มีโอกาสที่จะย่อตัวลงก่อนนะคะ แนวรับมีที่ 32.7 แล้วก็ 32.5 แนวต้าน 32.9 แล้วก็ 33.0 ให้ Trading Short ส่วนเบรนท์นะคะ ภาพกราฟรายวันอยู่บริเวณ low เดิม แนวโน้มยังเป็นขาลงแต่ RSI อยู่ในเขต oversold ภาพทางเทคนิคก็ขัดแย้งกันนะคะ แนะนำให้ wait and see แนวรับมีที่ 82 แล้วก็ 81 แนวต้าน 84 แล้วก็ 85 Single Stock นะคะ KTB Z14 ภาพกราฟรายวันสามารถดีดตัวขึ้นจากจุดต่ำสุดได้ต่อเนื่อง ทำให้ MACD พลิกกลับมาเป็นบวก RSI ยังเข้าเขต overbought ราคาจึงมี upside เหลืออยู่ แนวรับมีที่ 23 แล้วก็ 22.5 แนวต้าน 24.0 แล้วก็ 24.5 ให้ trading ในกรอบ ส่วน JAS Z14 นะคะ ในกราฟในภาพรายวันยังมีโอกาสที่จะเคลื่อนไหว sideway อยู่ในกรอบต่อไปตราบใดที่ราคาไม่สามารถพลิกกลับมายืนเหนือเส้น moving average 200 ได้ แนวรับมีที่ 7 บาท แล้วก็ 6 บาท 80 แนวต้าน 7 บาท 70 แล้วก็ 7 บาท 80 นะคะ ให้ trading ในกรอบ ITD Z14 ภาพกราฟรายวันดีดตัวขึ้นมาทดสอบแนวต้านของเส้น downtrend line อีกครั้ง ถ้าหากราคาสามารถผ่านไปได้แนวโน้มมีโอกาสเปลี่ยนเป็นขาขึ้น แนวรับมีที่ 5.4 แล้วก็ 5.2 แนวต้าน 5.8 แล้วก็ 5.6 นะคะ trading long ถ้าหากว่าผ่านเส้น downtrend line สำหรับเซ็ต50นะคะ เซ็ต50เคลื่อนไหวในกรอบแคบ 4 วันทำการติดต่อกันนะคะ ซึ่ง MACD และ RSI ที่พักตัว ดูมีแรงหนุนให้ขึ้นทดสอบ 1,060 ถึง 1,070 จุดได้ แต่ควรระวังแรงขายบริเวณดังกล่าวนะคะ แนะนำให้ถ้าหากว่าเปิดบวกให้ follow long แล้วก็ปิดทำกำไรถ้าปรับขึ้นใกล้ 1,070 จุดนะคะ แนวรับมีที่ 1,047 แล้วก็ 1,042 แนวต้าน 1,058 แล้วก็ 1,064 ส่วนซีรีส์ Z14 นะคะ แนวรับ 1,049 แล้วก็ 1,042 แนวต้าน 1,060 แล้วก็ 1,064 ส่วนข่าวในประเทศก็มีตัวเลขดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภคที่เพิ่มขึ้นจาก 79.2 เป็น 80.1 ในเดือนกันยายน สำหรับการวิเคราะห์แนวโน้มตราสารอนุพันธ์จากบริษัทคลาสสิกโกลด์ฟิวเจอร์ในวันนี้ก็จบแค่นี้ สวัสดีค่ะ